สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีหลอดไฟอัจฉริยะจาก Zemismart มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่งถ้าดูจากสภาพกล่องที่ผมได้รับมาเนี่ย ก็ดูจะยับเยินไปสักนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเนื่องจากการขนส่ง ซึ่งชื่อโดยทางการนะครับจากหน้าเว็บไซต์ของผู้ผลิตเนี่ยก็ต้องเรียกว่า Zigbee Dual White แอล อี ดี Smart Filament Bulb อันนี้คือย่อแล้วนะครับ ก็ Filament Bulb ก็คือ เป็นตัวบ่งบอกของรูปลักษณ์ของชนิดหลอดเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์นั่นเองเกี่ยวกับไส้หลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ ภายในก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ ก็จากสภาพของกล่องแล้วเนี่ย ถือว่าการป้องกันของแพ็กเกจถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัวหลอดยังไม่เสียหายนะครับ ให้ผมเก็บกล่องไว้ก่อนนะครับ และนี่ก็คือเอกลักษณ์ของหลอดฟิลาเมนต์นะครับ ก็จะมีเป็นไส้หลอดโชว์แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็แบ่งออกเป็นสองสีนะครับ โทนสีก็เป็น cool light กับ warm light อย่างชัดเจน ไปดูรายละเอียดของตัวหลอดกันสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ใช้ขั้วหลอดมาตรฐาน E ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็คือหลอดเกลียวทั่วๆไปนั่นแหละครับ เราก็ใส่ได้เลย รูปทรงก็จะเรียกเป็นว่ารูปทรงแบบ ST หกสิบสี่ ซึ่งหลอดตัวนี้ให้ความสว่างอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ลูเมนนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิของสีได้นะครับ ก็คือตั้งแต่ สองพัน เคลวิน จนถึง ห้าพัน เคลวิน นะครับ ก็คือปรับสีต่ำสุดลงมา สองพัน เคลวิน ก็จะเป็นแบบสีแบบ warm light ออกส้มๆนะครับ สูงสุดก็ ห้าพัน นี่ก็ไปแนว cool light ก็คือออกจากขาวสว่างนะครับ แรงดันที่ใช้ก็คือใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสที่แจ้งมากับตัวหลอดนะครับ คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า แอมป์ครับ พลังงานหรือว่าค่าวัตต์นะครับ อยู่ที่ประมาณ หก วัตต์ อายุการใช้งานประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงครับ แล้วก็ส่วนในการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับ เนื่องจากว่าเป็น smart bulb ใช่ไหมครับ เป็นหลอดไฟอัจฉริยะเราก็เชื่อมต่อ เราก็สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้ผ่านสัญญาณ Zigbee แน่นอนครับ คือเราก็ต้องมีเป็นตัว Gateway ด้วยนะครับ ในการเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ Zigbee ซึ่งแอปพลิเคชันที่ตัวสินค้าระบุมาก็คือแอปพลิเคชันของ Tuya หรือว่า Smart Life นะครับ ที่จะใช้ในการเชื่อมต่อ ซึ่งวันนี้ผมก็จะทดสอบทั้งกับ Smart Life นะครับ แล้วก็จะทดลองการใช้งานข้ามค่ายไปใช้กับ eWelink ด้วยนะครับ รวมไปถึงปิดท้ายด้วย Home Assistant นะครับ ครบๆทั้งสามค่ายหลักๆกันไปเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันกับแอปพลิเคชัน Smart Life ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ทางผู้ผลิตเขาแนะนำให้ใช้งานนะครับ ครับและตอนนี้ผมก็ทำการต่อวงจรสำหรับการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่หลอดไฟของ Zemismart เราก็ใส่ที่ขั้วหลอดเตรียมไว้อย่างนี้นะครับ การต่อวงจรไฟก็เป็นวงจรไฟพื้นฐานนะครับ นิวตันเส้นสีฟ้านะครับ ก็เข้าที่ขั้วหลอด ส่วนอีกเส้นหนึ่งเป็นลายนะครับ ลายก็มาผ่านสวิตช์ก่อนนะครับ เป็นตัวตัดวงจรครับ เปิดสวิตช์ก็ไฟก็ลายก็วิ่งเข้าไปที่หลอดเพื่อเป็นการครบวงจรนะครับ ซึ่งในการนำไปใช้งานนะถึงแม้ว่าตัวหลอดจะเป็นหลอดไฟอัจฉริยะ แล้วเราสามารถปิดเปิดผ่านแอปพลิเคชันได้ก็จริงนะครับ แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องมีสวิตช์ในการตัดไฟอยู่ดีนะครับ เพราะว่าในกรณีที่เราต้องการจะรีเซ็ตหลอดในกรณีฉุกเฉินนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องรีเซ็ตหลอดแบบ manual เช่นกันนะครับ เราก็ต้องอาศัยสวิตช์ตัวนี้ช่วยนะครับ โอเค เราไปดูแอปพลิเคชันแรกที่เราจะทดสอบนะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชัน Smart Life นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น Tuya Smart ก็ได้นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องจับคู่หรือว่า add หลอดเข้ากับแอปพลิเคชันกันก่อน โดยที่เราก็เข้าไปที่ตัว Smart Gateway นะครับ แล้วก็เลือก Add Sub Device นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเป็นหลอดใหม่ เมื่อเราแกะกล่องมาเนี่ย ถ้าเราจ่ายไฟเข้ากับตัวหลอดปุ๊บนะครับ ตัวหลอดจะเข้าสู่โหมด Pairing โดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟให้กับวงจรนะครับ แล้วผมก็จะเปิดสวิตช์เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าหลอดไฟมีการกระพริบนะครับของแสงนะครับ ตรงนี้คือบ่งบอกว่าอยู่ในโหมด Pairing นะครับ เพราะนั้น เมื่อมีการกระพริบแบบนี้นะครับ เราก็ คลิก next เข้าไปนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันก็จะทำการค้นหาตัวอุปกรณ์หรือว่าตัวหลอดของเรานะครับ ตอนนี้หลอดติดนิ่งแล้วนะครับ ก็แสดงว่ามีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้แล้ว ครับ นั้นเราก็กด Done ได้เลย ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ อันนี้ผมก็ใช้ชื่อนี้ไปก่อนเลย โอเค ตอนนี้เราเชื่อมต่อตัวหลอดกับ แอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราย้อนมานะครับที่หน้าหน้าหลัก เราก็จะเห็นตัว สัญลักษณ์ ของตัวหลอดเนี่ยถูก on อยู่ เราสั่งปิดเปิด อันนี้คือสั่งปิดเปิดนะครับ เมื่อเราเข้าไปดูที่รายละเอียดของตัว แอปพลิเคชันนะครับ ในแอปพลิเคชันก็จะมี option ให้เราสามารถปรับแต่งได้อีกนะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูจากหน้าจอตอนนี้คือแสงสว่างสูงสุดอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสว่าง แล้วก็ในส่วนของ อุณหภูมิ ตรงนี้เราปรับอุณหภูมิได้ อันนี้คืออุณหภูมิ ของหลอดอยู่ที่ถ้าปรับสูงสุดตามสเปคก็คือ ห้าพัน เคลวินนะครับ ก็จะเป็นแสง cool light แบบนี้ เมื่อเราปรับลงมาผม เมื่อปรับตอนนี้ผมปรับอยู่ประมาณกึ่งกลาง ก็จะได้แสงที่ว่า อุณหภูมิเริ่มจะอุ่นขึ้นมา ถ้าเราปรับลงไปสุดเลย ก็แสงก็จะออกมาในรูปแบบเข้มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับในส่วนของความสว่าง ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถปรับได้เอง นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของ ฟังก์ชัน scene นะครับ ส่วนฟังก์ชัน scene เนี่ย ตรงนี้จะเป็นค่าที่มีการเซตมาจากโรงงาน เราสามารถ เลือกได้จาก ค่าสำเร็จรูปนะครับ ที่แอปพลิเคชันมีให้เราเลือกนะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสม นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามธีมที่เราเลือก หรือว่าเราสามารถปรับแต่งเองก็ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ฟังก์ชันอื่นๆก็จะมีพวกการตั้ง timer นะครับ ตั้งเวลาในการปิดเปิดใช้งานนะครับผม หรือเป็น schedule ก็ได้นะครับ add ว่าให้ทำงานช่วงไหนเวลาไหนวันไหนนะครับ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นหน้าให้เราปรับแบบ manual นั่นเอง โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าไปดูในการตั้งค่า นอกจากนั้นก็ยังมีการตั้งเป็นกรุ๊ปได้นะครับ ในกรณีที่เราอาจจะมีหลอดไฟอัจฉริยะนะหลายๆหลอดเราก็สามารถตั้งเป็นกรุ๊ปแล้วก็ control ในครั้งเดียวได้นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ในส่วนของโปรแกรม Smart Life นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบแบบข้ามค่ายกันบ้างนะครับ ไปทดสอบกับแอป eWelink แต่ก่อนที่จะไปแอป eWelink เราต้อง remove ตัวหลอดออกจากแอป Smart Life ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก remove แล้วก็ disconnect and wipe data หลอดก็จะกลับเข้าสู่โหมด pairing นะครับ eWelink เราก็ต้องมี Zigbee Bridge ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เป็น Zigbee Bridge ของ Sonoff นะครับ เข้าไปที่ Zigbee Bridge แล้วก็ไป add อุปกรณ์ โอเค ตอนนี้ ตัวแอปพลิเคชันเชื่อมต่อกับตัวหลอดได้แล้วนะครับ ไฟหยุดกระพริบเรียบร้อย ก็ next ไป ตอนนี้ได้อุปกรณ์ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นชื่อว่า Light นะครับ ในรายละเอียดก็จะมีตัวเลือกให้เราปรับได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดก่อน สั่ง on สั่ง off แล้วก็จะมีเป็นแท็บบาร์แถบแรกนะครับ อันนี้ก็จะปรับเป็นความสว่างปรับได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปปรับอุณหภูมิแสงกันบ้าง อยู่แถบด้านล่าง โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นอุปกรณ์ค่าย Tuya นะครับ ตอนนี้เรามาไขว้มาใช้กับ eWelink ก็ใช้ได้ด้วย แต่ว่าเราก็ต้องมีเป็น Zigbee Bridge หรือว่า Gateway ของค่ายนั้นๆด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไป สอง แอปพลิเคชัน ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ remove ออกจาก eWelink แล้วเดี๋ยวไปทดสอบกับ Home Assistant นะครับ นี่ต้อง remove ออกก่อน ต่อไปเรามาทดสอบกับ Home Assistant กันบ้างนะครับ โดยที่ผมจะ add เข้า Home Assistant ผ่านทาง Zigbee to เอ็ม คิว ที ที นะครับ เราก็เริ่มที่ Permit Join ตอนนี้ Zigbee to เอ็ม คิว ที ที ก็เจออุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ย รูปที่แสดงขึ้นมา มันจะเป็นเหมือนแบบ มันไม่ใช่หลอดไฟนะครับ มันก็จะเป็นประเภทเหมือนกับ Light Controller นะครับ จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งถ้าเรามาดูในรายละเอียดของ Device Type ตรงนี้ ตัวหลอดเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นเราเตอร์หรือว่าเป็น Repeater ในการช่วยทวนสัญญาณหรือว่ากระจายสัญญาณ Zigbee ให้กับเราด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับ เมื่อเราใช้งานร่วมกับ Home Assistant หรือ Zigbee to เอ็ม คิว ที ที ก็จะมีออปชันให้เราสามารถปรับค่าของหลอดไฟได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ on off ดูก่อนนะครับ ในส่วนของ Color นะครับ หรือว่าอุณหภูมิของหลอดเนี่ยก็จะมีให้เราปรับได้ด้วยนะครับ นี่เรามา refresh ดูค่าปัจจุบันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นค่ามาตรฐานให้เราเลือกปรับได้เลยนะครับ ก็ตามออปชันที่มีอยู่ที่ในส่วนของแอปพลิเคชัน Zigbee to เอ็ม คิว ที ที สามารถเลือกปรับได้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของ Trigger Effect ตัวนี้ก็จะมีพวกเป็นสัญญาณการกระพริบของหลอดนะครับ ก็อันนี้จะช่วยไว้ในการปรับตั้งหรือว่าไป set automation ต่างๆนะครับ เซตเกี่ยวกับการ trigger ต่างๆในระบบ Home Assistant ได้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้คือเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ และเมื่อเรามาดูในส่วนของหัวข้อ Map นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว Zemismart Bulb ตัวนี้นะครับทำหน้าที่เป็นเราเตอร์นะครับ ก็คือเราก็สามารถสังเกตได้จากสัญลักษณ์ที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็เป็นเราเตอร์เช่นเดียวกับตัว Smart Switch ตัวอื่นๆนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น Zemismart Bulb ก็จะช่วยเราในการกระจายและก็ทวนสัญญาณ Zigbee ในระบบที่เราใช้อยู่นั่นเองนะครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็ทำการ add ตัวหลอด Zemismart Filament Bulb ตัวนี้เข้าที่ Lovelace นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบดูออปชันต่างๆ กรณีที่เราใช้งานร่วมกับ Home Assistant นะครับ On Off นะครับ แล้วก็อันนี้ปรับความสว่าง ถ้าเราปิดครับ ตอนนี้เราปิดหลอดไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเรามาปรับความสว่างที่ตัวแท็บบาร์ตรงนี้นะครับ ที่หน้า Lovelace ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดหลอดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ปรับลดสุดได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กดปิด แล้วก็ถ้าเราเริ่มเร่งความสว่างปุ๊บก็จะเป็นการเปิดขึ้นมาทันที แต่ถ้าเราคลิกค้างไว้ที่หลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นออปชันให้เราปรับตั้งค่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปรับความสว่าง ปรับอุณหภูมิของแสง ต่อไปเรามาดูการใช้พลังงานไฟฟ้าจากที่อุปกรณ์ได้แจ้งไว้นะครับ โดยการทดลองเนี่ยผมก็จะใช้เป็น Sonoff ไอ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย เป็นตัวอ่านค่าพลังงานนะครับ ก็คืออ่านค่าวัตต์นะครับ แล้วก็กระแสเปรียบเทียบกับสเปคที่ตัวผู้ผลิตให้มานะครับ เริ่มต้นที่ผมปรับความสว่างที่ต่ำสุดนะครับ ด้านซ้ายมือ ก็เรามาดูที่ขวามือเนี่ยนะครับ มีการใช้พลังงานไปในส่วนของกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามแปด แอมป์นะครับ ส่วน power เนี่ยครับอยู่ที่ หนึ่ง วัตต์ ต่อไปผมจะลองเพิ่มความสว่างไปที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ความสว่างอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ สาม วัตต์นะครับ แล้วก็กระแสตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า หรือว่าศูนย์ อ่า ตอนนี้เปลี่ยนขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องรอสักพักนะครับ ให้มีการอัปเดตค่าพลังงานที่ตัวหลอดใช้งาน ตอนนี้ก็จะสวิงอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า กระแสเนี่ยค่อนข้างจะสวิงนะครับ แต่ว่าในส่วนของ power หรือว่ากำลังวัตต์เนี่ยอยู่ที่ สาม วัตต์ ค่อนข้างจะคงที่นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นความสว่างที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อปรับความสว่างไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลอดก็จะใช้พลังงานอยู่ที่ประมาณ หก วัตต์นะครับ ก็คือตามสเปคที่แจ้งไว้ แล้วก็ส่วนกระแสเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กว่าๆนะครับ ก็อาจจะสูงกว่าที่สเปคแจ้งไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีกันบ้างครับ ตอนนี้ผมเทสที่เป็นสี Cool Light นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น Warm Light กันบ้างนะครับ ผมก็จะปรับไปที่ Warm Light เข้มสุดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนอุณหภูมิของสีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทดสอบ ตอนนี้อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มาดูค่าการใช้พลังงานเนี่ย รู้สึกว่าก็จะเท่าๆเดิมกับเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการใช้พลังงานไฟฟ้าลงมาอยู่ที่ประมาณ สาม วัตต์ กระแสก็ลดลงมานะครับ งั้นเดี๋ยวเราปรับลงไปที่ต่ำสุด ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง วัตต์นะครับก็สรุปแล้วคือการใช้ค่าพลังงานเนี่ยไม่ว่าเราจะปรับเป็น Cool Light หรือว่า Warm Light นะครับ เปลี่ยนระดับความสว่างเนี่ยนะครับ มีการใช้ค่าพลังงานก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ต่างกัน หลังจากที่ได้ทดสอบการใช้งานไปนะครับ ร่วมกับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ผมก็จะสรุปให้ดังนี้นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาหลอดไฟ Smart Bulb นะประเภทสวยงามนะครับสามารถปรับความสว่างปรับอุณหภูมิของสีได้นะครับ ก็ถือว่าหลอดตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็จุดเด่นที่น่าสนใจอีกอย่างนึงคือตัวหลอดทำหน้าที่เป็นเราเตอร์หรือว่า repeater ในการช่วยกระจายสัญญาณ Zigbee นะครับในระบบ Smart Home ของเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะมีเรื่องของข้อควรระวังนะครับ ที่ผมจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบไว้ กรณีที่เรานำหลอด Zemismart Filament Bulb รุ่นนี้นะครับ เอาไปเชื่อมต่อกับ Home Assistant แล้วเนี่ย แล้วเราอนาคตเราเกิดอยากจะกลับมาใช้กับแอปพลิเคชันเดิมๆ เช่น Smart Life หรือว่า eWelink เนี่ยนะครับ การ remove ออกจาก Home Assistant นะครับ ตัวหลอดนะครับ จะไม่ได้ถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นโหมด Pairing เหมือนกับเราใช้กับ Smart Life หรือว่า eWelink นะครับ ดังนั้นการที่เราจะกลับไปใช้กับแอปเดิมเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องทำการรีเซ็ตแบบ manual นะครับ ซึ่งผมได้ลองแล้วนะครับ หลังจากที่ remove ออกจาก Home Assistant เนี่ยนะครับ ตามคู่มือบอกให้กด on off สาม รอบครับ เพื่อเป็นการ manual reset แต่ว่าไม่ work ครับ ผมก็เลยอีเมลไปถามทางผู้ผลิตนะครับ ก็เขาก็ตอบมาว่าให้กด on off แบบนี้ ห้า ครั้งนะครับ ซึ่งหลังจากที่ลองแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ว่าง่ายหรือว่า กด ห้า ครั้งทีเดียวมันจะผ่านเลยนะครับ อาจจะต้องหลายๆรอบมันถึงจะผ่าน ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ ถ้าเรามาใช้กับ Home Assistant แล้วจะกลับไปใช้กับแอปเดิมโดยจะ Manual Reset เนี่ยนะครับ ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไป กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ